สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาวบึงกาฬมาแล้วจ้า มื้อนี้สาวบึงกาฬมีข่าวใหม่ ข่าวด่วน ข่าวที่น่าสนใจ ข่าวที่น่ายินดีจ้า ป้าแจ๋วของน้องนาริตะ น้องโตเกียว หรือพี่สาวของแพรวพราวเนาะจ้ะ เพิ่นได้โพสต์ว่าที่ตรวจครรภ์นะจ้ะ เพิ่นได้โพสต์ที่ตรวจครรภ์ เพิ่นว่าไปซื้อมาตรวจเพื่อความสบายใจเนาะ มื้อวานนี้เห็นเพิ่นโพสต์ แล้วมื้อนี้เห็นเพิ่นโพสต์ขึ้นมาอีกว่า แบบนี้หมายความว่าจั่งใด 16 ปีที่รอคอย เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ ก็คือเพิ่นท้องนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นท้อง เพิ่นตรวจแล้วมันได้ 2 ขีดขึ้นบักอย่างชัด คือสาวบึงกาฬก็ว่าเพิ่นท้องเนาะ เพิ่นกะ ป้าแอน พี่เลี้ยงของน้องนาริตะ น้องโตเกียว เพิ่นก็มาโพสต์ว่าป้าแอนจะได้เลี้ยงน้องยาวๆ น้องทั้งสามคนยาวๆ กะงานนี้กะดีใจกับป้าแจ๋วกับลุงเคนจ้ะ ขอแสดงความดีใจกับป้าแจ๋วกับลุงเคน 16 ปีที่รอคอยเนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหลานเพิ่นก็ฮักหลาน เข้าใจว่าเพิ่นฮักหลานสุดหัวใจพู้นล่ะ แต่ว่าหลานก็คือหลานเนาะจ้ะ มันก็บ่คือลูกเจ้าของเนาะ จั่งใดจั่งใดเกิดมาชาติหนึ่งนี่ก็คือ ก็อยากมีลูกเป็นของเจ้าของนั่นล่ะจ้ะเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นว่าที่เพิ่นประสบผลสำเร็จแล้ว อยู่บ้านหินเหล็กไฟบ่มีจักเทื่อ ย้ายมาอยู่รังสิตบ่ทันได้โดน สมความมุ่งมาดปรารถนา แสดงว่าเด็กน้อยไปเกิดนำบ่ได้อยู่หินเหล็กไฟ มันหาทางไปบ่ได้เนาะพี่น้อง มันก็เลยอยู่รังสิตมันหาง่ายบ่ทางมาเนาะ มันก็เลยมา บ่ซั้นเด็กน้อยรังสิตก็หลายจ้ะ เด็กน้อยรังสิตก็หลาย มันก็เลยได้มาเกิดนำป้าแจ๋วกับลุงเคน สมหวังสักที ลุงเคนกะเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ บ่ค่อยได้อยู่นำเด้จ้ะ แสดงว่าโดนๆ เทื่อน้ำเชื้อมันก็สิแข็งแรงเนาะจ้ะ ก็แสดงความยินดีกับป้าแจ๋วกับลุงเคน ก็สิได้เลี้ยงหลาน โอ้ เลี้ยงลูก บัดนี้เลี้ยงหลานใหญ่แล้วก็เลี้ยงลูกเจ้าของเนาะจ้ะ บัดนี้ก็เลี้ยงซากันไป น้องโตเกียวกับน้องนาริตะจะมีน้องแล้ว จะได้มีน้องแล้วนะเสี่ยเกียว ยินดีนำจ้า ยินดีนำป้าแจ๋วกับลุงเคน ป้าแอนคงจะได้เลี้ยงหลานสามคนแบบยาวๆ ละบัดนี้เนาะ เต้าน้องรังสิต ว่าซั่นว่าจ้ะ ยินดี อันนี้ก็คือข่าวที่น่ายินดีเนาะจ้ะ